แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
แซ่บจ้า
โอ้ย
เจ้ แดงเนี่ยอร่อยมาก
จ้าขอบคุณค่ะ
ห่อนจังเลย
แซ่บ
ได้เป่า เจ้ แดงที่ออกก็เป็นนั่นลาว
จ้า
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณหลาย
ไปนั่นไปนี่มาติดตามตลอดติดตามตลอดติดตามตลอด
ๆโอ้โห ข้าวต้มใช่ไหม
ดีใจได้เห็นตัวจริง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลงเฟซก็จะไปเอาเลขมา
มื้อนี้ได้โอกาสดีมาเฮ็ดบุญโล่งท่านเนาะ
แล้ว เจ้ แดงเป็นเห็นในเฟซ
เงินเหลือจากซื้อของฮะก็มามอบถวายวัดเบิดค่ะ เหลือจากซื้อของ ร่วมกันทำบุญ เงินเหลือฮะก็สิมามอบถวาย วัดอีก อยู่บ้านนี่เบิดสุคนบ่ค่ะ
อยู่บ้านโคกศิลาจ้า
บ้านเดียวกันนี่
ศิลาบ้านหนองดูก็มี
บ้านน้ำโขดบ้านหลาย
เพิ่นปฏิบัติทุกปีเนาะ ทุกวันที่ 12 ถึงวันที่ 20ท่านว่าของทุกปี บ้าน เจ้ แดงกับปีใหม่ 31 ถึงวันที่ 7 ที่ 8 นี่ล่ะ จ้ะ นี่ก็ต้มเส้นต้มข้าวเส้น แซ่บป่ะค่ะแซ่บอีหลีแซ่บแน่นอนรับรองว่าแซ่บ นะคะ แซ่บอีหลีแซ่บคัก
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอโอกาสแก่หลวงพ่อสนิทผู้เป็นประธาน จัดงานในครั้งนี้ แล้วก็ขอโอกาสพระ เถรานุเถระ ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพระกตภิกษุและพระมานัตตภิกษุทุกรูป แล้วขอเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา คำว่าอุบาสกอุบาสิกาก็พูดถึงซึ่งพระรัตนตรัยนี่ ถ้าอยากแต่ตามบาลีอีหลีอันนี้บาลีโคกดอกกันที่ว่าบ่ได้เรียนมหานเขา หลวงพ่อจมแล้วจมอีกด่าแล้วด่าอีกตะกี้ ด่าปัน ด่าเด็กหน่อยนี่ ก็พากินหัวมือเพิ่นก็ว่าได้หลวงพ่ออุปัชฌาย์โบราณคือกันกับหลวงพ่อเฮานี่ล่ะ ผู้เฒ่าโบราณด่าคือลูกคือเต้านี่เพิ่นอยากให้เรียน
ค่ะ
แต่อาตมาบ่มักเรียน
ค่ะอยู่วัดค่ะ
เรียนอยู่แต่ว่าเรียนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ยัง
ที่เพิ่นตรัสไว้ที่เพิ่นสอนที่ครูบาอาจารย์ อาราชบัณฑิตนักปราชญ์ราชบัณฑิต
มื้อหน้า ค่ะอีกจัก2 มื้อจังสิว่าง
ที่ลงใน เป็นตำราเป็นหยังมาให้อ่าน ให้อ่านในหูนะ มักศึกษาทางนี้หลายกว่า บ่นบ่ศึกษาดอก มักศึกษาบ่นมักเรียนหนังสือนะ มักศึกษาที่เพิ่นตรัสไว้บุญกรรมมีจริงบ่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าเป็นข้อวัตร ของพระสงฆ์ก็ว่าได้ ก็เป็นผู้บ่ประมาท เพิ่นเป็นผู้บ่ประมาทใน การที่บวชมาแล้ว เพิ่นก็ได้มาชำระกับของ ได้มาชำระของก็เข้าปริวาสอยู่ปริวาสกรรม ฉันเว้าก็บ่เข้าใจอันนี้อธิบายบ่ได้ ว่าธรรมวินัยเป็นเรื่องที่ประณีต เป็นเรื่องที่ประณีตเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่แม้แต่พระก็ยังบ่เข้าใจนะ แต่พระที่มาก็วันว่าเข้าใจหมดเด้ มาซื่อเนี่ย ว่าหยังแต่ลูกน้องกับของก็ว่าท่านฮู้เรื่องหยังนั่นก็ได้มาซื่อๆ ว่ามันเป็นเรื่องที่เว้าสู่กันฟังได้มันต้องการกระทำนำ การกระทำอยู่ให้เห็น แล้วก็ต้องบอก คือกันกับมหาประโยคเปรียญเก่า แต่กี้เพิ่นไปพักอยู่ถ้ำนำช่วงอาตมาอยู่ในถ้ำ เพิ่นก็ยอมรับตรงๆ ว่าเพิ่นบ่เข้าใจเรื่องปริวาส เรียนกับการกระทำบ่คือกันเด้ คือกันกับเด็กน้อยคู่มื้อนี้เขามาแต่ไสมาแต่ในหวดคือว่านะ ตัวสิได้เป็นเขามามันมีหลายขั้นหลายตอนตัวสิได้มาใส่บาตร เด็กน้อยมันก็ว่าในหวดในหม้อ ตักมาใส่บาตรโลดคือว่าในกล่องเขาเฮา ตัวสิได้เป็นเขามา ทำวินัยคือกัน เพิ่นก็ได้ถือว่าเป็นพระที่บ่ประมาทถือว่าจัดเขาเป็นพระปฏิฆาหก อาตมาก็เสีย ว่าพระอยู่นี่ เสียเกินร้อยคนต่อไปเมืองใจเกินร้อย เรียกว่าเป็นพระปฏิฆาหก ถ้าว่าพระปฏิฆาหกนี่ บนพระที่ตัดกิเลสได้เด้ คนว่าดาเมียก็เสียเพื่อนเนี่ย พระยังเป็นผู้ขัดเกลากับของ หวัง เพื่อความดับทุกข์ หวังเพื่อลดราคะโทสะโมหะให้น้อยลง มันบ่ทันหมดแต่ว่าให้มันน้อยลงลดลงเรื่อยๆ เพิ่นก็ได้เอิ้นว่าพระปฏิฆาหกเฮาบ่ต้องว่าถึงขั้นอรหันต์ดอก แค่นี้ก็มีอานิสงส์หลายแล้ว ที่เฮามาเฮ็ดทานมื้อนี้ หรือว่าญาติโยมเฮาก็เป็นผู้ที่ มีสติปัญญา รู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักเสบียงที่สิพาเฮาไปทางหน้า คือมาเฮ็ดบุญจังซี่นี่เพิ่นเฮ็ดนำวัดนี่จักเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ ลางเที่ยตามบ้านเฮาก็ได้ เอาก็ของ ที่มันสะสมมาแต่น้อยจังซี่ล่ะ ทรัพย์สมบัติอิหยังแหน่เป็นผู้ละผู้ลดให้น้อยลง อันนี้ถือว่าได้บุญหลายที่เฮาได้มาเฮ็ดจังซี่ เป็นภาพที่หาเฮ็ดได้น้อยเด้ส่วนมากก็มีแต่งานบุญงานหยังนำบ้านซื่อๆแต่ว่าผู้เพิ่นพระเป็นผู้ หวังประพฤติปฏิบัติ เฮาการเฮ็ดบุญเฮามันก็มีอานิสงส์หลาย ครึ่งต่อครึ่งหมดดิต้องเฮ็ดบุญนำบ้าน อันนี้ตีหน่อยซื่อนะ แต่มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์นำบ้านก็สิได้บาง10บาง20จังซี่ ถ้าถือครูบาอาจารย์ดีเนี่ยก็ได้หลายอยู่ แต่ไม่เฮ็ดจังซี่เฮาก็สิได้อยู่80นี่เนาะ80ถึง90นี่ เต็มร้อยก็ถวายแก่พระอรหันต์ถวายแก่หมู่สงฆ์ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นหมู่สงฆ์เป็นประเพณีที่ดีงามที่หลวงพ่อสนิทที่เพิ่นเฮ็ด เป็นฮีตเป็นคองที่นักปราชญ์ประเพณีโบราณอีสานเฮาหลายกว่าหมู่เด้ หลายกว่าทุกภาคหลายกว่าทุกนั่น อีสานบ้านเฮา ฮีต12คอง14ที่ผู้เฒ่าบอกไว้ เดือนหนึ่งเป็นบุญเข้ากรรมจังซี่ บุญเข้ากรรมก็คือบุญปริวาสนะ คำว่าเข้ากรรมสมัยโบราณนี่โอ้ยทรมานแท้เด้ บอกไปหลายเดี๋ยวมันจะยาวตัวนั้น อันนี้เว้าให้เข้าใจซื่อ บุญเข้ากรรมเดือน2ก็ บุญ เข้าห่มล้านเดือน3บุญเข้ากีเดือน4บุญเข้าเวทเดือน5บุญสงกรานต์เดือน6บุญบั้งไฟ เดือน7แหกนาขวัญเดือน8บุญเข้าพรรษา เดือน9เข้าประดับดินเดือน10บุญเข้าสากเดือน11บุญออกพรรษาเดือน12บุญลอยกระทง ประเพณีอีสานเฮาสิครบซุเดือนแต่ว่าแต่ละเดือนบางเที่ยบางอย่างมันก็หลาย บางหีดบางข้องก็มี2-3อย่างอีกเข้ามาอีกอันนี้ถือว่าเป็นบุญประจำเดือน ของชาวอีสานเฮา อันนี้ถือว่าโยมก็โชคดีที่หลวงพ่อเพิ่น จัดให้เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำที่จริงคืออาตมาเว้าไว้ว่ามันเป็นเรื่องของพระท่านสิเว้าบุญเข้าปริวาส มันเป็นเรื่องของโยมเพิ่นเว้าตามธรรมวินัยอีหลี เป็นเรื่องของพระผู้ใดผิดเพิ่นก็สิมาชำระเอาของข้าพเจ้าผิดข้อนั้นข้อนี้ พระก็สิสวดให้กันอยู่ต่อพระนะสิบ่ได้มีโยมเข้ามาเกี่ยว เพิ่นเว้าตามประเพณีเก่า ว่าตามวินัย ของพระอีหลี ผู้นี้ครูบาอาจารย์ก็ได้เปิดโอกาสให้แก่ญาติแก่โยมนำ เพิ่นมองเห็นประโยชน์ ว่าพระมาชำระศีล มันยังสี่ก็ถือว่า เฮามาเฮ็ดบุญเฮาก็จะได้อานิสงส์หลาย การให้ทานของเฮา แม้แต่ให้ทาน ก็กี้คือสัก พกใส่ พกศีลอยู่ซื่อก็ยังได้บุญหลาย แค่ถวายพระอันนี้เขาเฮามา เต็มใจมาจักป่าจักหยัง ถือว่าบ่ได้ไปลักไปขโมยเขามา คำว่าประณีต ในที่นี้หมายถึงว่า เฮาเฮ็ดด้วยความประณีตเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์บ่ได้เฮ็ดด้วยหวังเพื่อลาภบ่ได้เฮ็ด หวังแลกเปลี่ยน เฮ็ดด้วยความศรัทธาอีหลีบ่ได้ว่าหวังเฮ็ดเอาหน้า บ่ได้หวังว่าเฮ็ดเอาหน้าเฮ็ดเอาตา บุญอยู่ไสบุญก็คือความสุขทางใจเท่านั้น คนเฮาอายุปานนี้แล้ว อาตมาคือกันเด้ถ้าบ่อยากได้บุญก็บ่มาบวชซ้ำ ถ้าบ่อยากได้บุญในภายภาคหน้า ถ้าบ่สะสมบุญกับของ บวชไม่อยู่จังซี่โอ้ยก็อยู่นำกรุงเทพกรุงไทย เขาว่าจ้างเดือนละ 200,000 300,000 ก็ยังบ่สวรรค์เอ้ย บ่บวชกูพอมีใส่อยู่วะ ซ้ำเงินใส่นี่ดอก ทุกข์อยู่ในระหว่างยิ่ง หรือเราต้องการบุญของเฮา เราต้องการ ขัดเกลากับของ ว่าทรัพย์สมบัติแม้แต่พระพุทธเจ้าขนาดเป็นเจ้าชายเพิ่นก็ยังออกบวชอยู่ ก็ได้แสวงหา ในเมื่อแสวงหาแล้ว เฮาฮู้แล้วเฮาก็บ่บอกญาติโยมบอกโยม บอกอุบาสกอุบาสิกา ที่แนวทางให้เจ้า ว่าสิ่งใดเป็นบุญสิ่งใดเป็นบาปสิ่งใดได้อานิสงส์หลายสิ่งใดได้อานิสงส์น้อย บ่จำเป็นต้อง เฮ็ดบุญใหญ่บ่ต้องเป็นต้องจ้างหมอลำบ่ต้องเป็นต้องจ้างหน่วยอารักขามาอารักขา บ่มีความวุ่นวาย จัดโยมเป็น 2-3 หมื่นจังซี่ก็มีแต่ความสงบความเรียบร้อย อันนี้คือคนมีคุณธรรม มันมีคุณธรรมทางใจเลยดิ แต่จะบ่นว่าเอามา แลกมายากคือที่เจ้าว่า มาวัดก็มาบ่พื้นแต่กัน ได้อยู่ก็ได้มันหังได้หน่อย ฉันมาโดยความบริสุทธิ์มาโดยความหวัง บุญอีหลีหวังบุญกุศลอีหลี มาเฮาก็สิได้บุญหลาย ตั้งจิตตั้งใจมามันสบายแต่ย่างลงจากเฮียนมื้อนี้สิเว้า เห็นว่ามาใส่บาตรให้พระเห็นกับของ เป็นเล็กน้อย แต่พอต้องว่าโอ้ยดีใจหลาย แต่ไปฮับมุ่งแม่สิแม่ไปนอนวัดในพรรษาสิเนาะแต่กี้ หลวงพ่อบูชาเพิ่นก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่นก็ไปนอนวัดประพฤติปฏิบัตินำหลวงพ่อในพรรษา หลวงพ่อปลุกแต่ตี 5วันนี้ แล่นกินรถญาติกันกับน้องผู้ใดสิฮอดก่อน ไปเอามุ้งนะไปเอามุ้งเอาผ้าห่มย้ายเขามา ไปหับแม่ยามมื้อเช้า ถ้าเป็นเด็กน้อยมันก็ยังมีความสุขทางใจ บุญอีหลีคือความสุขทางใจนั่นล่ะ บ่มีสิ่งเจือปน บ่ได้อยากได้หยังก็แล้ว บ่ได้เอาหยังมาให้ก็บ่ได้สอนให้จ้างให้เซาก็บ่เซา ซื้อกันบ่ได้เด้บุญ มีแต่เฮ็ดเอา สมาธิคือกัน ถ้าซื้อได้โอ้ยบ่ได้มาตากหมอกตากหยังซี่ดอกหลวงพ่อคือหลวงพ่อตากลูกหลานตากหมอกซี่ดอก ไปอาจารย์บูเฮาหาซื้อเอาบุญหาซื้อเอาสมาธิก่อน มีแต่การกระทำ การกระทำการศึกษา การเฮามาเฮ็ด เฮาก็สิได้อานิสงส์หลายคือพระประพฤติปฏิบัติจังซี่แล้วแฮ่งได้บุญหลาย คือว่าญาติโยมที่เข้ามาก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญา รู้จักบุญ เนี่ยเอาบุญมาล่ำแล้วโอ้ยจักได้หยังเนี่ย ลางเที่ยได้นอนโรงพยาบาลซ้ำ เขาแถมหมอนน้อยห้องหัวอีกต่างหาก จังผู้ใหญ่อยู่บ้านว่าหั่นแถมหมอนน้อยบุญย้อนบุญอยู่บ้านหมอลำ ไปหามจักหน่อยเขาก็ ขวัญทุบหัวเอาเขาได้แถมหมอนน้อยอันนึง 2-3 อันนี่ล่ะห้องหัวให้ จังซั่นแล้วขนาดว่าเอาบุญ อันนี้คือเอาบุญอีหลี แล้วก็ได้บุญหลาย เราต้องศึกษาเบิ่ง ว่านี่ถือว่าเป็นบุญของเฮาที่หลวงพ่อไปเฮ็ด สืบมา ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีสติปัญญา อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ลูกศิษย์ลูกหาอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ญาติแก่โยมบ่ว่าพระอย่างเดียวนะ พระจังซี่ก็ได้มีอานิสงส์เด้ เจตนาจัดงานก็แตกต่างกันเด้เป็นเจตนาจัดงานสิเจตนาจัดงานหาเงิน อานิสงส์มันก็บ่ได้คือเก่า ธรรมวินัยมันก็บ่เต็มคือเก่า ผิดไปแต่พระที่ได้วนว่าผิดแต่โยมนี่ โยมได้อยู่บุญ แต่ว่าพระนี่ อันนี้ทั้งสองกรรมสองฝ่าย เป็นหน้าสองทงหน้าที่ดีเฮ็ดหยังมันสิบ่ได้ ก็สิเปยๆอยู่นั่นขนาดหมาเพิ่นอุปถาก พระปัจเจกพุทธเจ้า มันสิพาเพิ่นบิณฑบาตซุมื้อแล้วมันสิเห่านำทางตลอด สมัยพระปัจเจกพุทธเจ้า มีหมานำทาง ย่างบิณฑบาตมันก็เห่าก่อน มันเห่าไล่งูให้นะ เห่าไล่งูให้ ขากลับมาตะกี้มันก็สิเป็นดงเตืออยู่ขนาดบ้านเฮาตะกี้เข้าได้ว่าแถวนี้ก็เป็นดงช้างดงเสือกันนะ แต่อาตมาเป็นเด็กน้อยแต่แถวบ้านก็ยังเป็นดงช้างดงเสืออยู่ ไปโรงเรียนไปผู้เดียวบ่ได้เด้ว่าซั่นเสือลักกิน ต้องไปเป็นหมู่ ตะกี้มันเป็นดงหลาย มันก็เห่ากลับไปกลับมา จน จำพรรษาจนออกพรรษา พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้พระปัจเจกพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้จาริกต่อ จาริกต่อหมานี่มัน ตรอมใจ หอนจนตายตับแตกตาย แค่อานิสงส์ส่ำนั้น เขาก็ยังได้เป็นเกิดเป็นเทพบุตร มีบริวาร500เป็นบริวาร ด้วยอานิสงส์ที่เฮานำทางพระปัจเจกพระพุทธเจ้า นี่เทิงขี่รถประกาศเทิงได้มาทำบุญเอ้ยมันสิไปใส่บุญบ่เอาแขนปันอึ้งหมดแล้วที่เฮา ได้คักงวด บ่ถือแต่เลขนะเนาะ
บ่ถือเลขมิดเลยบาดนี้
เลขมันเป็นสิ่งที่บุญเก่าซื่อๆเด้ แนวทาน20 บาทสาธุกันหน่อยถึงรางวัลที่หนึ่งโอ้ยมันก็ค่ากำไรเกินหมดเลย สองสามไปขายหน้ามันท่านโดนแล้ว นั่นเป็นบุญเก่า คือกันกับเฮาไปหาปลานี่ดอก ได้กุ้งเฮาก็เอาจังซี่นะ เรื่องเลขมันเป็นบุญที่เป็นบุญเก่าของเฮาอานิสงส์ค่อยได้ ลางคนซื้อจนตายก็บ่ถือเด้ แต่ว่าบุญกุศลที่เจ้าเฮ็ดทานเขาก็ได้คือเก่า
บางคนใหญ่
บ่ต้องสงสัยเฮาบ่ต้องกังขาดอก ได้บุญแท้แขนบันอึ้งแท้เฮาบ่นี่ มีพระเพิ่นมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นพระปฏิฆาหกจากเขาในพระปฏิฆาหก แม้แต่ให้ทานสัตว์เดรัจฉานเพิ่นก็ยังมีบุญอยู่ หมาคาบเขาจังซี่ถิ่มลงปลาได้กิน พระองค์นั่นก็ยังต้องไปหั่นจังได้กินข้าวจังซี่นะบ้านที่ป่าขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ ไปบินทางใดก็บ่ได้ข้าวพระพุทธเจ้าจนบอกว่าให้ไปหมู่บ้านนั่นละ เพราะว่าข้าวที่ตกน้ำลงไปบ่ว่าตั้งเจตนาให้เด้ มันเหี่ยมือนะเหี่ยจากปากหมา ตกลงไปโอ้ให้มันซะว่าซั่น คือมันตกไปแล้วนะ แค่อานิสงส์ส่ำนั้นนะ พวกเขามาเกิดเป็นคนเขายังให้ทานแก่นี่ อันนี้เขามีความเต็มใจ มีความนอบน้อม ทานที่ประณีตที่เขาว่าถวาย ได้แท้แน่นอน บ่ต้องสงสัยนะ ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานเพิ่นก็ได้อันนี้เฮาให้ทานพระภิกษุผู้ที่เพิ่นมาชำระศีล มาชำระวินัย ดีก็ เฮาให้ทานตามนั่นให้ทานตามบ้านตามนี่ยังบ่ได้อานิสงส์หลายส่ำนี้เด้อันนี้ถือว่าเป็นได้อานิสงส์หลาย อานิสงส์ที่เฮา ได้มาให้ทานผู้ประพฤติปฏิบัติ เอาท้ายที่สุดขอยกตัวอย่างอีกน้อยหนึ่ง เพราะว่าญาติพี่น้องเฮาบางคนบางอย่างนี่ เขาอยากได้บุญกับพระนี่ บ่ได้เด้ เพราะหยัง เพราะว่าคือกันกับขอทานเขาหากษัตริย์นี่ล่ะ อันนี้อาตมาเคยพ้อกับของช่วงสมัยอาตมาอยู่ถ้ำ เพราะว่า คนผูกคอตายว่าที่พวกหมอธรรมก็ได้ไปผูกเอาเสียกผูกข้อไว้สะกดวิญญาณไว้นะ เขาอยากได้บุญอยากได้ความปลดปล่อยวัน เขาเข้าหาพระบ่ได้เพราะว่ามันฮ้อน ว่าบุญเขาบ่ถึง เขาได้ไปขอจาก โยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมคือแม่ขาวนี่ล่ะ ซอยปลดปล่อยเขาแนวสั่น ซอยปลดปล่อยเขา โยมแม่ขาวถือศีลแปดซื่อๆนี่ ขอยังมือรุ่นมา แม่ขาวก็ได้แผ่เมตตาแผ่ยังไง เขาก็ได้บุญมือรุ่นมากก็งามงามบัดนี้เป็นนางฟ้ามาแค่มือเดียวเท่านั้นเด้ มันบ่ได้ใช้เวลาบุญของเฮาเด้เฮาโอ้ยเสือสิได้ ของเขาแค่ ชั่วเขาอนุโมทนาบุญ เขาก็ได้กลายเป็นนางฟ้านางเทวดาแล้ว อันนี้คือกัน เราบ่ต้องสงสัยเพราะว่าแค่ถือศีลแปดซื่อๆเขายังปลดปล่อยเขาได้บุญนั่นก็ยังมีนะที่เจ้าก็ยังมีบุญหลาย อันนี้ญาติโยมที่มาถวายทาน กระทั่งพระสงฆ์ที่เพิ่นเป็นปฏิฆาหกเป็นผู้ที่มาชำระศีล ลดละความโลภความโกรธความหลงของเพิ่นเพื่อเจริญในธรรมวินัยตามความพุทธเจ้า อานิสงส์นั่นก็ย่อมหลาย เทิงสองกรรมสองฝ่ายซ้ำเทิงแม่ขาวเพิ่นมาประพฤติปฏิบัติอีกถือศีลแปดเฮาก็สมาทานศีลห้าอีก ศีลบริสุทธิ์แต่แม่นกินเหล้ามาก็สมาทานไปเลยตอนนั้นตอนนี้แหละตอนเฮาถวายทาน บริสุทธิ์ตอนถวาย วันว่ากินมาแล้ว ฮอดสุราโอ้กูรับบ่ได้ดอกวันว่าเด้ แค่บริสุทธิ์แค่นี้ช่วงเฮาถวายอนุโมทนาเกียรตินาเฮานี่ถือว่าได้บุญแล้วก็ถือว่าเป็นศีลที่บริสุทธิ์คือกันเอาฝากไว้ส่ำนี้มื้อนี้ บอกหลายๆซุมเบาหวานจะเจ้าเลี้ยวเบิ่งหน้าเด้เทิงแม่ขาวหมดแล้ว บ่โดนแท้เบาหวานกูขึ้นเลย
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตตินังเปตนังโอปะกปติ อิทิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวัตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลาโสยะธามณิโชติ ราโสยะถา ติโยวิวันจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตมภวันวัน โยสุขีทีคาโยโกภวะปิวันดันสีสนิจังวุณธรรมปจายิโนจัตตารโอ เตอายุวันโน สุขัง หาลังทุกขโรงปยาเวราโสกาสันจุจปันตวัง การดันตรายาปิวินาสันตุจเตจัสสะจยสิทธิตนังลาม โสทิปะขยังสุขังมานังสิริอายุจวันโน กังโวทินจัญญานสวานสัตวานสารจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตมภวตุสัพ ราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ ตุเตมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมาน เวนัสนดาโสนทิภวันตุเตมภวตุสัพพมัง รังคันตุสัมปันเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสนดาโสนทิ ภะวันตุ เต นันทา จิ เม อากา จิ เม ญาติมิตตา สักขา จะ เม กะตะมะนุสสารัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานัม ปัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข สังฆัมหิ โส ปะติฏฐิตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตตานัสโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา โอฬารัม พะลัญจะ ภิกขูนัง มะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สาธุ เสร็จพิธี ออกไปหยาดน้ำหยาดในตั้งแถวเด้อ เฮ็ดคือซุมื้อนั่นล่ะ